สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นะทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดชิวๆ ชิวเกินนะ ต้นไม้ก็ไม่มีนะ โอ้ย ตาย ชิวเกินจนบ้าๆ เกิดมาต้นไม้ก็ไม่มีแล้วดอกไม้อะไรวะเนี่ย เออ หัวใจลดจ้อย เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะ เกิดปุ๊บได้ของดีเลย เกิดปุ๊บจะได้ของดีไม่ได้นะ เฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้นี่ หรือตาลายวะ อะไรเกิดมาก็เจอเลย โชคดีจัดอะ มา เมื่อกี้นี้เสียงอาจจะดังไปนิดนึงนะ แต่ว่าเราเจอเนี่ย เราขุดไปเลยดีไหม เดี๋ยวเราขุดไปเลย มันให้ของเรามาขุดอยู่แล้วไอ้พวกเนี้ย แต่ว่าไม่ขุดหรอก เสียเวลา เฮ้ย อย่างน้อยก็ขุดทองไปนะ เอาไม่ได้เหรอ เอ๊ะ เฮ้ย คนเราก็ได้ฟักทองนั่นก่อนนะ ขุดเลย เฮ้ย ได้เม็ดข้าว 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 เดี๋ยวเราขุดฟักทอง มา เราจะไปตัดต้นไม้กัน ตัดต้นไม้ แบบนี้ ได้อะไรมา ได้ของนั้นพอ มันน่าจะทำได้แล้วนะ ประมาณนี้ ไม้สติ๊ก เดี๋ยวเราขุดอันนี้ไปด้วยนะทุกคนนะ ขุดมาเลย โอ้ย จะตกเหวตายไหมเนี่ย เฮ้ย เก็บมา เดี๋ยวเราไปหาขุดหินดีกว่า เออ เนี่ยลง มาทุกคน เรามาขุดหินกัน ขุดไปเรื่อยๆ เลย เมื่อกี้เราตกจากที่สูงตายนะ โอ้ย ดูแมปแหลกดิ จะอัดคลิปก็ต้อง stop stop ทำนะ มันจะมีคนพูดมาก ไอ้หงุดหงิด มา เราได้อะไรมา ได้อะไรมา เอาได้หิน เราจะมาครับ ตรงนี้แหละ ให้ภาพมันบรรยาย นี่แหละครับ นี่มานะ โต๊ะครับ แล้วก็ เอ้ย ทั้งเสียงตำพริก ทั้งเสียงรถเลย หงุดหงิดว่ะ เราจะไปไลฟ์สดแล้ว โอเค คลิปนี้เราก็ขอแค่นี้นะ เดี๋ยวเราจะมาใหม่ภายในภาคหน้า